ตามผมมาครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะถูกเปิดเผยตัวตน ฉันจับได้เมื่อไหร่แกตายแน่
คนคนนั้นสั่งให้เราเอากระดาษนั่นวางไว้ในลำดับวงศ์ตระกูลของสกุลชิน และจะมีโอกาสได้เจอกับเขา ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นเรื่องจริง
หยุดนะ อย่าหนี ทางนี้ครับ ตอนนี้เขาหลบไม่พ้นแล้ว มีแต่จะต้องสู้เท่านั้น
พ่อบุญธรรมบอกเอาไว้ว่า ถ้าคว้าผู้ชายคนนี้ไว้ได้ การฝึกให้ขึ้นระดับอย่างรวดเร็วก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป คุณเร็วเกินไป ฉันตามความเร็วของคุณไม่ทันเลย
ที่เร็วน่ะ ไม่ใช่ผมคนเดียวครับ ชิลลี่ เรายังไม่ทันไปหาเรื่องมันก็ยื่นหน้ามาหาเองเลยงั้นเหรอ ทำไมเธอถึงมาอยู่กับชิลลี่ได้ หรือนี่คือแผนการของเสนาธิการหวัง ทุกอย่างในสางจริงยังอยู่ในกำมือของคนคนนั้น ตอนนี้เรายังไม่ควรมีเรื่องกับเสนาธิการหวัง แปลกจริงๆ มาทางนี้แท้ๆ ทำไมถึงหายไปแล้วล่ะ
เหมือนว่าเขาจะมองไม่เห็นพวกเรานะ
หรือว่านี่คือผลข้างเคียงที่ผู้นำของสกุลชินพูดไว้ หนีไปไหน แล้ว <coughs> ใคร ใครมาอ่านมันตบฉันวะ
เหมือนจะไม่ได้แกล้งแฮะ
ทางนั้นเหรอ แน่จริงก็อย่าหนีสิ ผมจำได้ว่าคุณเป็นคนของเสนาธิการหวัง ทำไมถึงได้
คุณไม่ถามจะดีที่สุด และคืนนี้ฉันไม่ได้เจอคุณด้วย
ในเมื่อคุณพูดถึงขนาดนี้แล้ว ก็เอาตามนั้นก็ได้ครับ
ฉันละชอบคนฉลาดแบบผู้บัญชาการชินจริงๆเลย กำลังจะกลับแล้วค่ะ ผู้บัญชาการชินเหรอคะ ได้ค่ะ จะไปเรียกให้ค่ะ เสนาธิการหวังเชิญคุณไปพบ รบกวนผู้บัญชาการชินไปกับฉันหน่อยนะคะ
สักวันหนึ่งฉันจะให้แกชดใช้ในสิ่งที่ทำกับฉันไว้ให้สาสม หืม เมื่อกี้เขาได้รับผลข้างเคียงของยาไป ทำไมตอนนี้ถึง ผู้บัญชาการชินมาสักทีนะครับ ปล่อยให้พวกเรารอตั้งนาน
คุณชายชิน หน้าไปโดนอะไรมาคะ
ยุงมันเยอะนะครับ ก็เลยตบแรงไปหน่อย อย่าแซวกันเลยครับ
ยายเด็กซน อย่าไปแกล้งเขา ในเมื่อมากันครบแล้ว ฉันขอเข้าประเด็นเลยละกันนะ พวกคุณที่นี่เป็นคนที่มีพลังสูงที่สุดในซ่างจิงณขณะนี้ หัวหน้าทุกคนพิจารณาแล้วว่าให้เลือกพวกคุณสี่คน เป็นตัวแทนของซ่างจิงไปร่วมแข่งขันการประลองจอมยุทธใหญ่ที่เมืองไทให้ที่จัดขึ้นในหนึ่งเดือนหลังจากนี้
การประลองจอมยุทธครั้งใหญ่
ใช่ นี่เป็นการประลองจอมยุทธที่สเกลใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ ฉันเชื่อว่าถ้าให้ผู้บัญชาการชินเป็นหัวหน้า ด้วยความสามารถของคุณจะต้องคว้าชัยชนะกลับมาได้แน่
เขาคงเดาไว้แล้วว่าเราจะไม่ปฏิเสธ
งั้นคนที่จะเป็นตัวแทนไปซ่างจิงร่วมรายการประลองก็ตกลงตามนี้นะ การได้แชมป์ในปีนี้มีอะไรแตกต่างจากปีอื่นหรือเปล่าครับ ปีที่ผ่านมาแค่ได้ฝึกปรือฝีมือพวกเราก็พอใจ แต่ปีนี้ฉันหวังว่าพวกคุณจะคว้าแชมป์มาได้ ได้ยินมาว่าของรางวัลปีนี้เป็นสมุนไพรหายากมากๆ บัวไฟทิพย์
บัวไฟทิพย์มันคือของพิเศษที่ช่วยเราหลอมพลังได้นั่นไม่ใช่หรอ
ทำไมหรอ
ไม่มีอะไรครับ แค่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็เลยรู้สึกแปลกใจนะครับ
ฉันเกือบลืมไปแล้วว่าผู้บัญชาการชินเป็นหมอ ก็คงมีความสนใจด้านนี้เป็นพิเศษเลย
หัวหน้า
คุณหนูโจมีอะไรจะชี้แนะไหมครับ
ฉันเป็นคนที่อ่อนที่สุดในกลุ่ม เป็นแค่ระดับสามเท่านั้นเอง คุณต้องช่วยฉันฝึกด้วยนะคะ
ได้ครับ เวลาพวกเราฝึกซ้อมก็ค่อยๆดูกันไป
ฝากลูกสาวฉันด้วยนะ ผู้บัญชาการชิน
ได้ครับ
ชินลี่ สักวันคุณก็ต้องเป็นของฉัน สวัสดีค่ะ ผู้บัญชาการชินอยู่ไหมคะ หืม อรุณสวัสดิ์ค่ะ ผู้ มาหาใคร เอ๋ ผู้บัญชาการชินลี่ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ ผู้บัญชาการ เถ้าแก่กลายเป็นคนของกองทัพแล้วหรอ นี่ คนเขาถามอยู่นะ ผู้บัญชาการชินไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ
โอ๊ย ชิลลี่ เบามือหน่อยสิ
หัวหน้าทีม กำลัง สมกับเป็นผู้ชายที่ฉันถูกใจเลย ด้านไหนก็ร้อนแรง
โอ๊ย ยังพอทนไหวหรือเปล่า ได้ ได้อยู่ค่ะ อ่ะ อ่ะ
ร้ายกาจจริงๆเลย
แช่น้ำอุ่นผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปก่อนนะ ฉันจะไปรอข้างนอก โอ๊ย ปวดอะไรขนาดนี้ มาได้ไงครับเนี่ย
หัวหน้าคะ เสร็จแล้วหรอ
หืม มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ ที่รักคะ นายลืมของน่ะ
ไม่คิดว่าชินลี่จะชอบผู้หญิงแนวนี้แฮะ
ยายนี่เป็นใคร แหม ลืมได้ยังไงกันนะ ขอแนะนำหน่อยครับ นี่คือภรรยาของผม ชูชิงอิน ส่วนคนนั้นชื่อว่าเหลียงชิงครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียนของผม ตอนนี้ทำงานให้ผมที่คลินิก คุณคนนี้ชื่อว่าโจซวนอี เป็นหนึ่งในตัวแทนของสางจริง ที่จะเข้าร่วมการประลองเหมือนกับฉัน
แต่งงานแล้ว แล้วยังไงล่ะ ก็หย่าได้ไม่ใช่หรอ มีภรรยาสวยขนาดนี้ ไม่เห็นเคยบอกกันเลยนะคะ
เขาขี้อายนะคะ ไม่ชอบบอกเรื่องส่วนตัวกับคนอื่น ตอนนั้นก็เจียงหลานคนนึงละ นี่ยังโผล่มาอีกคนนึง ชิงอินมาอยู่เป็นเพื่อนผมที่สางจริง แต่ก่อนหน้านี้เธอยุ่งกับงานบริษัทมาตลอดนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้พาเธอไปไหนด้วย ผมเขียนแผนการฝึกตามลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนไว้แล้ว ทุกคนเอาไปดูก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังมีเวลาอีกครึ่งเดือน นับจากนี้จนถึงวันแข่งจริง การฝึกซ้อมของคุณหนูโจสำคัญที่สุด ต้องมาดูผ่านระดับสี่ให้ได้ครับ ส่วนชิงอินกับเหลียงชิง ทดลองฝึกร่างกายตามแผนที่ฉันเขียนไว้ให้ก็พอแล้ว ชิงอิน เธอไม่มีพื้นฐานเลยดังนั้นจึงจะต้องฝึกพื้นฐานอีกมาก ปะ ปริมาณการฝึกขนาดนี้ เอาจริงเหรอเนี่ย
ภายในสองเดือนบรรลุสองระดับไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะ
ขอแค่ทำตามแผนของผมก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ดังนั้นในระหว่างการฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นใครผมก็จะไม่ใจดีด้วยเด็ดขาด หนึ่งชั่วโมงต่อมา ปล่อยลมตามการเคลื่อนไหวออกแรงที่แขน จดจ่อทุกการขยับให้พลังไหลเวียนไปทั่วร่างกาย เจ็บไม่ไหวแล้ว
หัวหน้า ฉันก็ยังสัมผัสไม่ได้ถึงการไหลเวียนของพลังที่คุณพูดถึงอยู่ดี
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าร่างกายมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า
หัวหน้าเป็นหมอไม่ใช่หรอคะ ช่วยตรวจให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ขอผมดูหน่อยนะครับ ที่รัก พอฉันฝึกตามวิธีที่นายให้สักพัก มันก็บวมไปหมดทั้งตัวเลย ช่วยดูให้ฉันหน่อยสิ หืม วิธีที่จัดไว้ให้ชิงอินเป็นพื้นฐานที่สุดแล้วนะ มันไม่น่าจะ เอ๊ะ ที่นี่มัน แปลกจัง ในร่างกายของชิงอินก็ดูเหมือนจะไม่มีสัญญาณความเจ็บปวดอะไรด้วย ไอนี่มาจากไหนกัน เหมือนว่ากำลังจะขยับไปพร้อมๆกับร่างกายของเราเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมาอยู่ในร่างกายของชิงอินได้ พลังแบบนี้ทำไมถึงได้รู้สึกอย่างกับเคยเจอมาก่อนแล้วอย่างนั้นแหละ เกือบไปแล้ว เกือบจะโดนกลืนกินสติเข้าไปแล้วแล้วสิ เจ้านั่นน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของชิงอินไม่ปกติ แต่ว่ามันคืออะไรนะสิ ที่รัก ร่างกายฉันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่ได้เป็นอะไรครับ พักหน่อยก็หายแล้ว แถมดูเหมือนจะอยู่ในร่างกายของชิงอินมานานแล้วด้วย แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้ยิน ชิงอินว่าไม่สบายตรงไหน น่าจะมาจากการฝึก พลังของเราในตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะต่อกรกับเจ้าสิ่งที่อยู่ในร่างกายของชิงอินได้ ต้องรอให้ตบะแข็งแรงกว่านี้ก่อน
น้องชิน เคล็ดวิชาที่นายให้มา ฉันฝึกแล้วทำไมไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยล่ะ
ไม่รู้สึก ช่วงนี้ตบะของคุณชายเจียงค่อนข้างจะวุ่นวาย เลยสัมผัสไม่ได้ว่าร่างกายของตัวเองค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด คุณลองวิ่งที่นี่สักหนึ่งรอบดูสิครับ
วิ่งหนึ่งรอบอย่างนั้นหรอ
ใช่ครับ วิ่งหนึ่งรอบ
น้องชินจะมาไม้ไหนอีกละเนี่ย
ที่รัก งั้นฉันไปฝึกต่อนะ
น้องชิน นายมันเทพจริงๆ สี่ฉุยตันของนายใช้ได้ผลดีจริงๆ ถ้าให้ฉันกินเพิ่มอีกสักสองสามเม็ดมันก็น่าจะ
ฤทธิ์ของยามันแค่เปลี่ยนแปลงร่างกาย กินเยอะไปก็ไม่ได้มีผลมากขึ้นหรอกครับ อะไรคือสีสุตันหรอ
สี่ฉุยตันคือยาเทวดาที่ทำให้ฉันกลายเป็นจอมยุทธได้ ที่น้องชินผู้นี้ปั้นขึ้นมาเองกับมือยังไงล่ะ หัวหน้ามีหยวนตันชั้นสูงขนาดนี้ด้วยหรอคะ งั้นขอฉันสักนิดนึงได้หรือเปล่า
มีเหลืออยู่นิดหน่อย เอาไปคนละเม็ดก็แล้วกันครับ
นี่น้องชิน พวกเธอกินเข้าไปแล้วคงไม่ร้อนจนถอดเสื้อผ้าล่อนจ้อนนอนไม่ได้เหมือนกับฉันใช่ไหม
ความแตกต่างของหยินหยางนะครับ ผู้หญิงกินเข้าไปไม่ได้แสดงอาการแบบเดียวกับคุณชายเจียงครั้งที่แล้วหรอก ขมจัง อี
เถ้าแก่มอบของล้ำค่าขนาดนี้ให้ฉันด้วย แค่เข้าปากไปก็รับรู้เลยนะว่าหยวนตันของหัวหน้าหวหวานมาก
หลังจากในร่างกายมีก้อนพลังงานเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งก้อน การรับรู้ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ลองดูดีกว่าว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงเขตรวบรวมไอชั่วร้ายให้กลายเป็นเขตอาคม รวบรวมพลังที่ช่วยให้คนฝึกตนได้หรือเปล่า ได้แฮะ อาคมเวทนี้นอกจากจะช่วยให้เราฝึกเร็วขึ้นแล้ว ถ้าคนอื่นเข้ามาฝึกด้วย ก็น่าจะช่วยให้ฝึกได้เร็วขึ้นสักครึ่งเท่า
หัวหน้า ฉันทรมานมากเลย ช่วยฉันหน่อยสิคะ หัวหน้า ฉันร้อนค่ะ
คุณหนูโจให้เกียรติตัวเองด้วยนะครับ
ฉันตั้งใจแต่งตัวแบบนี้เพื่อคุณเลยนะคะ หัวหน้า เห็นแล้วไม่ใจเต้นสักนิดเลยเหรอคะ
ผมมีครอบครัวแล้ว ขอบคุณสำหรับความหวังดีครับ
แล้วยังไงล่ะคะ แต่งได้ก็หย่าได้ไม่ใช่หรอคะ อีกอย่างฉันก็สืบมาแล้วว่า ตอนที่หัวหน้าแต่งเข้าบ้านสกุลชู พวกเขาก็ปฏิบัติกับคุณอย่างกับไม่ใช่คน
ผมกับชิงอินเป็นสามีภรรยากัน และผมชอบเธอมากครับ เพียงแต่เรื่องบางเรื่องคุณก็ไม่ได้รับรู้เท่านั้นเอง เชิญกลับไปเถอะครับ
ผู้ชายสมบูรณ์แบบอย่างคุณ ไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่ที่ผู้หญิงคนเดียวหรอกนะคะ ให้พี่ชิงอินเป็นใหญ่ ส่วนฉันเป็นน้อยก็ได้ค่ะ
ฉันจะไม่ทรยศเธอเด็ดขาด
หัวหน้า ฉันจริงใจนะ
ไปเถอะครับ หวังว่าคุณจะไม่ได้มาหาผมด้วยเป้าหมายแบบนี้อีก
ชินลี่ ฉันจะไม่มีทางยอมแพ้เรื่องการที่ได้ทำกับคุณหรอกนะ
หนึ่งเดือนต่อมา ที่รัก ไปเทียนไห่ครั้งนี้รักษาตัวดีๆนะคะ ครับครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันจะดูแลหัวหน้าแทนพี่ชิงอินเป็นอย่างดี
ผู้หญิงคนนี้เข้าทางชิลลี่ไม่ได้ เลยพยายามสร้างความแตกแยกทางเราสินะ งั้นก็ต้องขอบคุณแทนคุณสามีด้วยนะคะ พวกเราก็กลับกันเถอะ เอ้า เหลียงชิงล่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ทำไมถึงได้รู้สึกว่ามีคนจับจ้องอยู่
เถ้าแก่ ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะติดตามคุณไปทุกที่ โอ๊ย เดินยังไงของคุณเนี่ย ดูทางบ้างไหมคะ ชนเข้ามาได้
เพราะผมเปล่านะ
ขอโทษนะคะหัวหน้า คุณเจ็บหรือเปล่า
<coughs> ผมว่าคุณหนูโจจำผิดคนนะครับ
ทะ ทำไมเป็นคุณไปได้
ตอนนี้จะลุกได้หรือยังครับคุณหนูโจ
จริงสิครับ จากที่เสนาธิการหวังพูดมา ที่ผ่านมาสางจิงไม่เคยได้แชมป์จากการประลองเลยเหรอครับ
อืม ก่อนหน้านี้เราเจอแต่คู่แข่งตัวฉกาจมาตลอดเลย เป็นจอมยุทธชั้นสูงกันทั้งนั้นก็เลย
จอมยุทธชั้นสูง ไม่รู้ว่าตัวเราในตอนนี้ยังอยู่ห่างจากระดับเก้าอีกไกลแค่ไหน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่อยู่เหนือกว่าระดับเก้าหรือเปล่า เมืองเทียนไห่
ฮ่า ถึงสักที เหนื่อยชะมัดเลย หัวหน้าคะ ทางนี้ค่ะ เช็คอินทางนี้
โลกของจอมยุทธดูจะวุ่นวายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
เซี่ยเหวิน อย่ารังแกคนอื่นให้มันมากเกินไปนักนะ
ถ้าฉันทำแล้วเธอจะทำไม
หัวหน้าคะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
อย่าลืมสิว่าผู้จัดการประลองครั้งนี้คือฝ่ายกองทัพของเมืองเทียนไห่ พี่ชายฉันเป็นผู้บัญชาการในนั้นนะ
ทำแบบนี้มันผิดกฎนะ
หา กฎเหรอ จะบอกอะไรให้นะ ฉันนี่แหละคือกฎ คืนนี้จะอยู่ปฏิบัติฉันสักคืน หรือว่าจะไสหัวออกไปตอนนี้ก็เลือกเอาเองละกัน
ทีมจากเมืองเล็กๆของพวกเธอน่ะจะเข้าร่วมรายการประลองหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพี่เหวินคนนี้แหละ ใช่ใช่
หุบปากเน่าๆนั้นไปซะ
ใจร้อนจัง คืนนี้พวกเรายังมีเวลาอุ่นเครื่องอีกตั้งเยอะ
ตายซะ
หมัดลูกแมวน้อยแบบนั้นน่ะอย่าหวังเลย
มังกรสู้งูพื้นที่ไม่ได้ฉันใด ต่อให้เป็นแชมป์ของการประลองปีที่แล้วก็แพ้เจ้าถิ่น ใช่ น้องสาวคนนั้นไม่เหลือทางเลือกแล้วล่ะ
พลังที่คนคนนั้นให้มาคงไม่ใช่แค่ทำให้พลังตบะของเราเพิ่มขึ้นแต่ยังทำให้มองเห็นการโจมตีของคนอื่นออกก่อนด้วย มือซ้ายป้องกันรวมพลังไว้ที่เท้าขวา
คนที่ไม่เข้าใจไม่ต้องมายุ่ง ร่างกายขยับไปเองตามคำแนะนำของเขาเฉยเลย
ใช้เท้าขวาโจมตีจุดตาย ทะทำไมเป็นอย่างนี้
ฉันชนะอย่างนั้นหรอ หยุดก่อนคุณคะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยไว้ พวกคุณมาชมการประลองหรอคะ เปล่า พวกเรามาร่วมรายการประลองเหมือนเธอนั่นแหละ ร่วมการประลองสามคนอย่างนั้นหรอ
พวกเรามาสี่คน
อ้าวชินหมอชื่อไปไหนแล้ว
นี่ ของที่นายต้องการ มันเหลืออยู่แค่เม็ดเดียวแล้ว ถ้าไม่เข้าตาจริงๆ อย่าใช้ล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ ต่อให้เป็นยาพิษขอแค่เร่งตบะของฉันได้มากพอบัวเพลิงทิพย์ต้องเป็นของฉันแน่
พวกเธออย่าทำให้ผิดหวังล่ะ
สงสัยนั่งเครื่องบินมาหลายชั่วโมง คงเจ็ตแล็กแอบไปอ้วกละมั้งคะ เหยาะแหยะ สู้หัวหน้าทีมของพวกเราไม่ได้สักนิด หัวหน้าทีมหรอ
สวัสดีครับผมชิลลี่
พอเห็นแบบนี้แล้ว ผู้ชายคงไม่ได้น่ารังเกียจเหมือนคนในสกุลกันทุกคนสินะ หัวหน้าคะ หัวหน้า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อถังอี้ เป็นหัวหน้าทีมเหยียนไห
ผมเพิ่งเคยมาเข้าร่วมงานเป็นครั้งแรกฝากตัวด้วยนะครับไอ้นาซีดนี่มันมาจากไหนทำไมฉันไม่เคยเห็นมัน
ปล่อยให้ฉันหาตั้งนาน อยู่ที่นี่นี่เอง อันนี้นายถือไว้ ทุกอย่างจัดการไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับเสนาในการหวัง
คุณพ่อไม่ต้องห่วงนะคะ
เธอนี่เองจำเกือบไม่ได้แน่ทำไมมันโชคดีจังวะทำให้คนอย่างหวังโซอี้ถูกใจได้
นายรู้จักชิลลี่คนนั้นด้วยเหรอ
คนที่เราเจอเมื่อตอนกลางวันเป็นแชมป์ฤดูกาลที่แล้วแล้วก่อนหน้านั้นอีกล่ะ
คุณพ่อจัดการมาแบบนี้ หรือว่ารู้ความในใจของเราแล้ว ในเมื่อชิลลี่ชอบผู้หญิงแบบชูชิงอิน ถ้าอย่างนั้น ไอ้พวกโง่ที่ไหนมารบกวนเวลาพักผ่อนคนอื่นดึกดื่นค่ำคืนแบบนี้เนี่ย
ด้วยเสน่ห์ร้ายกาจอันล้นเหลือของฉันแล้วฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่ได้ใจของเธอน้องโจยังจำกันเย้ยนายจำผิดคนแล้วทำไมเป็นไอ้เวรนี่วะไอ้บ้าเอ้ยใครใช้แกเปิดประตูวะฉันมาหาคุณหนูโจเว้ยอ๋อน้องโจฉันเองฉันไง
อุ๊ยตายแล้ว พี่เซี่ยนี่เอง
ใช่ใช่พี่เองจ้าไม่คิดว่าน้องโจยังจำพี่ได้ด้วยพี่มาเพื่อขอโทษน้องโจโดยเฉพาะเลยนะ
ขอโทษ
ใช่ค่ะใช่ขอโทษที่เมื่อตอนกลางวันไม่ได้ดูแลน้องโจยังไงล่ะคะที่นี่มีคนนอกอยู่ด้วยดังนั้นให้พี่คอยดูแลน้องโจแบบแนบชิดสนิทสนมน่าจะปลอดภัยมากกว่านะไม่ได้เจอกันแค่ปีเดียวน้องโจโตขึ้นเยอะเลยนะ
ฉันก็ไม่คิดว่าผ่านไปตั้งปีหนึ่งแล้ว พี่เซี่ยยังคงเหี้ยเหมือนเดิม คนอย่างแกกล้าดียังไงมาตามตอแยฉัน อย่าฝันยกเว้นแกจะเป็นเหมือนหัวหน้าทีมของพวกเราได้ ฉันถึงจะยอมรับ
แกอีกแค่บ้านนอกคนนึง เอามามาเทียบกับฉันเสี่ยวเหวินคนนี้ได้เหรอ
จะเทียบได้หรือไม่ได้ คนตัดสินไม่ใช่แก อีกอย่างนะ สำหรับจอมยุทธระดับห้าอย่างหัวหน้าทีมของฉันแล้ว แกไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาหรอก
ระดับห้าใช่ไหม ได้ งั้นก็ต้องขอบใจมากนะที่บอก แล้วเรามาคอยดูกัน โอ้ย เจ็บชะมัดเลย ยินดีต้อนรับจอมยุทธทุกท่านเข้าสู่เมืองเทียนไห่ ผมขอประเดิมเปิดสนามทีมจากผู้จัดแห่งเมืองเทียนไห่ หัวหน้าทีมเซี่ยเหวินและลูกทีมครับ ต่อไปจากเมืองเทียนจิน หัวหน้าทีมเฉียวเซินและลูกทีม รวมไปถึงทีมของสาวๆนะครับ ทีมเดียวในการประลองในครั้งนี้นำโดยหัวหน้าทีมถังอี้ มาห้องกับลูกทีมสุดสวยของเธอ ทีมสุดท้ายจากสางจิง หัวหน้าทีมสวีเชียง เอ๊ะไม่ใช่นะครับ ชิลลี่ ขอโทษครับผมอ่านผิด
ชิลลี่ ใครอะ ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน เห็นบอกว่าเป็นแค่หมอนะ หมอเหรอ ช่างจริงตกต่ำขนาดนี้แล้วเหรอ
รูปแบบการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นการป้องกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง โดยผู้ป้องกันคนแรกจะตัดสินโดยให้หัวหน้าทีมของแต่ละทีมจับไม้สั้นไม้ยาว ผู้ได้ไม้สั้นที่สุดจะเป็นผู้ป้องกัน หลังจากนั้นจะให้สมาชิกในทีมของแต่ละทีมขึ้นมาบนเวทีเพื่อท้าชิงตามลำดับนะครับ ผู้ที่ครองตำแหน่งป้องกันได้เป็นคนสุดท้าย จะได้เป็นแชมป์ของการประลองในครั้งนี้นั่นเอง ทีมที่ได้รับชัยชนะนะครับ นอกจากจะได้สิทธิ์การใช้สมุนไพรทุกเหรียญราคาฟรีไปเวลาหนึ่งปีเต็มแล้ว ยังได้สมบัติล้ำค่านั่นก็คือบัวเพลิงทิพย์
โห ของจริงเหรอนั่น ว่ากันว่าบัวเพลิงสามารถขจัดพิษได้กว่าร้อยชนิด แถมยังเป็นของที่ต้องมีในการบรรลุของเหล่าจอมยุทธด้วย
เชิญหัวหน้าทีมของทุกทีมมาเลยครับผม
ก็แค่ทีมป้องกัน ฉันจะเป็นตัวแทนคนแรกจากทีมเหยียนไหเอง
กล้าหาญจริงๆเลยนะครับหัวหน้าถัง เมื่อวานฉันแค่เอามือให้เท่านั้น วันนี้มาดูสิว่าใครมันจะช่วยเธอได้อีก